ทำงานทุกวันอย่าถามหาเวลาพักไม่มีอ่ะร่างกายเนี่ยปวดเมื่อยไปหมดหนักเข้าเนี่ยออฟฟิศซินโดรมก็ตามมาไงกล้ามเนื้อเนี่ยแข็งตึงไปหมดทั้งคอบ่าไหล่ทรมานสุดๆอ่ะแต่ทุกวันนี้อาการอ๋อยดีขึ้นได้เพราะมีตัวช่วยดีๆเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาก็เลยอยากจะมาแนะนำค่ะ
กับเครื่องออกกำลังกายเซต3ชิ้นนี้ที่ใช้แล้วดีแบบไม่ต้องพึ่งร้านนวดเลยล่ะค่ะ กับชิ้นแรกแผ่นยืดหลังประกอบก็ง่ายสามารถใช้ได้ทั้งการนอนราบให้กระดูกสันหลังทับบนแผ่นยืดหลังซึ่งปรับได้ถึง3ระดับ ตัวนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการกระดูกทับเส้นประสาทหรือว่าอาการออฟฟิศซินโดรมนั่นเองค่ะ หรือใครที่มีอาการกล้ามเนื้อหลังอักเสบเรื้อรังมันทำสม่ำเสมอนะคะ แล้วค่อยๆ ปรับระดับไปเรื่อยๆ ตัวนี้จะช่วยให้อาการปวดหลังของอ๋อยเนี่ยดีขึ้นมากเลยค่ะ หรือเวลาที่เราต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานๆเนี่ยสามารถนำมาวางบนเก้าอี้ทำงานแล้วนั่งพิง ตัวนี้เขาจะช่วยปรับสรีระให้หลังตรงได้ค่ะ และชิ้นที่ 2 สายยืดขาและเท้าลดปวด ตัวนี้สายของเขาสามารถเลือกระดับการดึงได้ถึง 7 ระดับให้เหมาะกับความสูงของผู้ใช้และท่าที่เราจะใช้บริหารค่ะ แล้วอ๋อยชอบตรงที่เขาใช้วัสดุที่ดีมีคุณภาพ นุ่มไม่บาง support เท้าของเราได้ดีค่ะ ตัวสายมีความหนา ใหญ่ จับได้ถนัดมือ เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่ผลิตในประเทศไทยนะคะ ช่วยลดอาการปวดตึงขาได้ดีมากจริงๆค่ะอ๋อยว่าเหมาะกับคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายที่ทำให้มีความปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและตึงตามเส้นเอ็นต่างๆ ทั้งกระดูกทับเส้นประสาทกล้ามเนื้ออ่อนแรงข้อเข่าเสื่อมหรือคนที่ต้องการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และชิ้นที่ 3 สายยืดคอ บ่า ไหล่ ตัวนี้อ๋อยปลื้มมากบอกเลยใครที่ต้องก้มหรือนั่งทำงานเป็นเวลานานๆ หรือมีอาการออฟฟิศซินโดรมสะบักจม ไหล่ติด ไหปลาร้าจม ไหล่งอ คอยื่น หลังงุ้ม ตัวนี้ช่วยได้ เพราะอ๋อยเป็นคนที่มีอาการตึงที่ต้นคอ บ่า ไหล่ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ปวดหัวบ่อยมาก ตัวนี้ช่วยได้ดีจริงๆค่ะทำทุกวันอาการปวดตึงก็หายไปจนตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ แล้วไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เขาเป็นเจ้าเดียวที่ผลิตด้วยวัสดุที่มีคุณภาพดี นุ่ม สัมผัสสบาย ไม่ระคายเคืองผิวเลย
คืออ๋อยว่ามันใช้แล้วดีอ่ะ มันได้ยืดเส้นไง ทั้งอาการปวดเมื่อย คอ บ่า ไหล่ หลังก็หาย เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกาย แล้วเขาใช้ง่าย สะดวก สบาย ทำได้ทุกวัน ทั้งที่บ้าน ที่ทำงาน หรือว่าพื้นที่ที่มีจำกัด แค่มีเซตนี้ไว้ที่บ้าน ก็สบายผ่อนคลายได้ทั้งตัวแล้วค่ะ แนะนำเลย
All you wanted was a life of bliss.